เข้าสวนพี่น้องเก็บตัวฝาไปฝาก หมู่กันนะ ช่วงนี้อันอิหยังก็ ฝนดี สมบูรณ์ดีขนาดเลย กำลังพอดีกินได้เลยตัวฝากำลังงาม ซุปซุปไก่ซุปมะเขือ โอ้ สูงแต่ละ มันนี้จะไปเห็ดพันธุ์ใหญ่ๆ หมากใหญ่ๆยาวๆเอาไปเห็ดพันธุ์ แต่ละ มันล็อกแก๊กๆแท้ตกมันยืดยาวๆ เสียก ตัวฝา ลวกกินกับเจียว หลายเติบละ เอาไปฝาก ข้างนอกก็มี ไปกำหนึ่งโอ้กำลังแก่ ไปเป็นเอียงกับพัน ไปเป็นพันเพิ่น <coughs> อยากสุดล่ะ บ่ค่อยหลายคือบางเดือนก่อน หลายแล้วล่ะ โอ้ หน่วยนี้ หนาหนึ่ง เก็บผักกาดไปเป็นน้ำกันนะ โอ้ย กากปากกาน้ำโอ้ย เนาะ ห่อไปเป็น แกง เนี่ยตัดทิ่มน้ำ ทอดใส่ไข่ก็ได้ หลายครับ ชะอมหนาม แบบไร้หนามก็มีได้ชะอม หลายพันธุ์คือกัน เฮ้ย นี่ เนาะ หลายเติบ ชะอมยอดอวบงามๆเลยครับ ไป กินบ่ทันพี่น้อง เอาไปฝากพี่ฝากน้อง ตัวฝากกับชะอม ไป ได้ของฝากแล้วมื้อนี้ ไป กลับบ้านเว้าแล้วก็ได้